สวัสดีครับยำแรงๆครับผม พ่นสีเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ล้อที่ตะแกรงครับล้อขันน็อตตะแกรงครับผมอเมซอนครับอเมซอนครับผมตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ21 นิ้วครับผม นี่ครับ โบ21 นิ้วครับผมลงสีเรียบร้อยครับล้อที่ตะแกรงครับเป็นตะแกรงฉีกครับผม21 นิ้วครับผม ใบละ 5,500ครับผมใบละ 5,500นะครับไม่รวมส่งครับ ครับตัวนี้จะเป็นใบละ 3,500ไม่รวมส่งครับผมอเมซอนครับผม2x2ครับ แหลมจรวดครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เขากำลังต่องานไปเรื่อยครับ จะประมาณนี้ครับปาก นี่ครับผมอเมซอนครับตัวนี้จะเป็นสิงเทอร์โบครับผม สิงเทอร์โบครับตัวนี้ครับ บางคนอาจสิบอกคุ้นๆครับรุ่นสิงเทอร์โบเป็นจังใดครับผมนี่ครับ เป็นมีที่เดียวเนาะ ที่นี่ที่เดียว ครับผมสิงเทอร์โบครับ มีที่นี่ที่เดียวครับผม คิดว่าดังดีป่ะครับดังดีครับดังดีครับผม ใส่ดอกโค้งปั้มกระดังครับตัวนี้ครับ ใส่โค้งล้อใส่วัดลายขึ้นกระแห้งดังขึ้นครับตัวนี้ครับบ่เลือกดอกครับ นี่ครับ ได้เบสลูกใหญ่ครับได้เบสลูกใหญ่ครับ สำหรับไผ่มัก สายลึกๆครับผม กระเดื่องลึกๆครับผมตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้สิประมาณครับเป็นสั่งไว้ประมาณ ยอดสั่งก็สิประมาณ80 ใบครับสิงเทอร์โบครับ ผมกำลังเห็ดหูจับกันครับ โดยช่างนกครับผม มาตรฐานอย่างเดียวช่างนกเฮาครับ ยิงมันถือกอยู่บ่ล่ะ บ่แม่นยิงมือเจ้าของว่ะ
คือมือเจ้าของ
ยิงถึงมือเจ้าของ ครับผม เดี๋ยวไปสิขึ้นงานเรื่อยๆครับ ครับตัด ขึ้นงานไปเรื่อยๆครับ เจ็ดสีไปน้ำครับ ครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกครับผม โดยช่างนกครับ ครับผม สวัสดีครับ